ครบแล้วค่ะ4 อัน ใหญ่เท่ากำปั้นเลย คือที่เห็นคือเนยนะคุณเนย
Hey, the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How come all this conversation, me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ลุกวันนี้นะคะแผนของเราก็คือ
ไปไหนก่อน
ไปคาเฟ่ตอนเช้า สไตล์โรงเรียนฝึกบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง
เช้ามากมึงเที่ยงแล้ว
ก็ไม่ไปสักทีอ่ะ แล้วก็มีอะไรฮันกังด้วย วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
19 ถึง 22
โอเค ฉันว่าตอนนี้22แล้วเพราะมันกลางวันแล้ว
เนาะ
เลกูไปหากาแฟกินกัน วันนี้เป็นวันที่3 여기가 어디쭈?
연남동이요.
한남동이야? 연남동?
연남동. 연남동.
오케이.
카페 가고 있는데 어디 가야 될 지 모르겠어요.
네. 바람이 좋 네.
มันมีร้านทีรามิสุอยู่แถวนี้นี่
คนก็ไม่ได้อยากดูหน้าเราหรอกเนาะ ก็อยากดูร้านค่ะ อ๋อ อุ้ยน่ารักจังเลย ย่านเคเวอร์뭐 먹고 싶어?
ผับ
밥? <laughs>
일단은 커피.
커피 먹으려고 왔는데
นักท่องเที่ยวเลยมึง
ก็พูดภาษาเกาหลีอยู่มันจะมานักท่องเที่ยวอะไร
안녕하세요.
뭐라고?
안녕하세요.
안녕하세요. 안 녕 하세요.
아, 네.
อันนี้เรียกว่านกอะไรพิราบทำไมมันนอนกกอย่างนี้วะมันหนาวเหรอ มันไม่บินเหรอ นี่ สั่งอันนี้ไปแล้ว ชาอันนี้ด้วย นี่คือวิวโต๊ะเรา มาแล้วค่ะ ทุกคนมาแล้ว อันไหนวานิลาลาเต้อะแล้วกิคาเฟ่ลาเต้랑 바닐라 라떼 이게 너무 똑같아.
อ๋อ 13,000
ชิ้นนี้ 13,000 อ่ะ 350 บาท
300เออประมาณเกือบ400
350ประมาณนั้นนะคะก้อนนี้ โอเค เป็นเบเกอรี่ที่เราสั่งมานะคะ มีครัวซอง มี faux cake อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรของเราขนมปังธรรมดานะ
น่าจะ butter โอ้ feel นั้น แล้วก็มี icing ข้างบน
กาแฟลาเต้
อร่อยไหมอ่ะ
น่าจะอร่อยนะ
น่าจะอร่อย
butter cake มันมีอะไรไม่อร่อยเลยเหรอ
ไม่แล้วนะ เครื่องดื่มอร่อยไหม
กาแฟฉันสั่งแบบเข้มอ่ะ
ของเธอก็แบบไม่มีน้ำตาล
แต่อร่อยไม่ได้เค็มมาก
ของมี่เป็นวานิลา ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้อเมซอนกลางกระบาลเลย มันดูมัน sticky มันดู chewy มันดูแบบ หนึบหนุบหนับมากโอเค
อืม
เฮเซลนัท เป็นแบบ
อืมช็อกโกแลตดีมาก
ว่ามันเป็นช็อกโกแลตสไตล์แบบรสชาติเหมือนแบบนูเทลล่าเฮเซลนัทประมาณนั้นครัวซอง เนยธรรมดา
มันคือ butter cake แต่ว่ามีแบบเลมอนข้างในด้วย
อันนี้ตัดเค็มกับอันนี้ดีมากเลยอะ อร่อยอะหอมเนยดี ไอ้ butter cake เลมอนเนาะ
กินเนี้ยตัดหวานเสร็จแล้วกินแต่ตัดขาว
หวานมาก
แต่ถ้าเธอไม่รักต้องตัดใจนะ
ราคาก็ใช้ได้เหมือนกัน
แพงใช้ได้
ที่นี่ชูชอนเมนูคือมิลเฟยนะคะทุกคน น่าจะอร่อยอ่ะเพราะว่ามันบอกเขาบอกว่ามันแบบ เป็นเมนูแนะนำมาตั้งแต่ปี 2014 อ่ะทุกคนเราทำแผนไว้ว่า เราจะไปโทเซมีคาเฟ่ต่อไปดูหน้าตึก YG ว่ามีอะไรน่าซื้อฝากเพื่อนๆบ้างเพราะเราอยากซื้อของ Treasure ไปแจกคนเหมือนกันพอกินแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่กันค่ะคาเฟ่ต่อคาเฟ่ Good โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีฮับจองค่ะจะมาโตเทมีคาเฟ่ อยู่ตรงตึก YG แต่ตอนนี้ไม่รู้ที่ไหนแต่ว่าสวยดีหาตึก ไม่น่ายากนะ YG เพราะว่าตึกมันก็สวยดี
ตึก YG อยู่นู่น
โอเคคันไหน
นี่ไต
ขำมีไหนนี่ค่ะเราถึงแล้วซึ่งเราขี้เกียจถ่ายมากทุกคนเหนื่อยอ่ะเอาขึ้นเราลงร้านชื่อโตไทมีนะคะอยู่ตรงข้ามกับตึก YG แต่นี้มองไม่เห็นกล้องแล้วจริงทุกคนอันนี้คือชั้น2นะคะก็จะมีประมาณนี้ซึ่งหลายๆที่คงถ่ายไปแล้วแต่ว่าเราก็คือ เหนื่อยกับการทำคอนเทนต์วันนี้อันนี้นะคะเป็น포도 청포도 에이드랑 코드부이 리는 청포도 에이드 먹어보도록 하겠습니다.
ใช้จริงไหม
อันนี้
너 섞어. 먼저 섞어. แล้วก็จะให้สติกเกอร์นี้นะคะเป็นแบบว่า
อ่ะชิมดิ
Happy Birthday Project 먹어볼게요.
เค็มปึด
แก้วน่ารักมาก เป็นแยมองุ่นมันมีเนื้อเหลวๆข้นๆหนึบๆแบบ
ใส่โซดาสิง
ที่นี่เขาขายโซดาสิงด้วยงงมาก นี่ระหว่างทางก็จะมีน้องๆนะคะ มีครั้ง นี่ อันนี้คือน้องๆทรูสนะคะที่เราตามหา ตอนนี้ก็คืออยู่บนรถบัสที่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า
อาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะ
เราก็ซื้อของเมื่อกี้จากร้าน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้างแต่ทุกคนไม่เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบ
เพราะถ้า
มีที่ไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ โทไซมี
ชาติมันเยอะ
ตอนนี้เรากลับมาที่ฮงแดนะคะเพราะเมื่อกี้เหมือนจะนั่งรถบัสผิดสาย
แล้วไงต่อ เอ้า
ก็เลยแวะมากินข้าวเลย
อ๋อก็เลยแวะมากินข้าวซะเลย
ทำไม
วันนี้ลืมบัตรทีมันนี่นะคะเดี๋ยวจะกลับขึ้นไปเอาแล้วก็เอาของที่ซื้อมาจากคาเฟ่เมื่อกี้ขึ้นไปเก็บด้วย นี่ของเราเป็นซุนเดรามยอนอันนู้นอะไรอ่ะ
ซุนแดกุ
ซุนเดกุ คุณนอน
เปียกให้จัง
ยอมเดจัง
เปียกให้จัง
กระดูกหมูเหรอเครื่องเคียงอ่ะอร่อยมากทั้งกิมจิทั้งหมูก็คือดีนะคะเดี๋ยวเราจะกินให้ดูกินกับข้าวด้วยที่นี่กินรามยอนกับข้าวด้วยนะทุกคนมาเป็นเซตอ่ะ ขอชิมน้ำก่อน จืดๆอ่ะ ซุนเด먹어볼게요มันเละมากเลยอ่ะ
ถ้าร้านเนี้ยมันจะแบบเน้นอันนี้อร่อยที่สุด ถ้าถามว่าร้านอะไรอร่อยสุด ร้านที่ปูซาน
โอเคทุกคนเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเปิดในที่ที่เสียงดังแบบนี้แหละ หูหนักมาก ไม่เคยซื้ออัลบั้มเหมือนกันทุกคนมี่ก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องข้างในก็มีเพลงพวก
โอเลยนะ
ก็มีครบนะไม่ครบอ่ะ แบบเป็นชาดูกอยทาราดียูจิกจินข้างใน ไม่อันนี้มันการ์ดใหญ่ จีฮุน แล้วคือการ์ดเล็กๆอ่ะ เอ้ยมันเสียบอยู่ในซีดีป่ะเนี่ย
ใครวะ
จงอู จุนยูกับโยชิ โอเคหมดแล้วทุกคนอันไหนคือการ์ดที่สำคัญเหรอช่วยเม้นบอกทีว่ามันต้องเก็บอันไหนบ้างแต่ก็คงเก็บไว้หมดแหละแล้วบัตรที่มีขอบมันคือยังไงอ่ะ โอเคทุกคน끝났습니다ครบแล้วค่ะ4อันมีจองอูจินยูโยชิแล้วก็ตัวยอง2ใบ อันนี้โปสการ์ดของจีฮุน คอนเทนต์จบแล้วน่ารักก็คือจริงๆอ่ะอยากเก็บไว้เพราะว่าก็ชอบน้องๆมาอุดหนุนถึงที่เลยเพราะว่า support น้อง
แต่ไม่เจอน้อง
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาเจอหรอกแค่แบบว่า support น้องจริงๆเราชอบแล้วเราก็ อยาก support โดยตรงอะไรเงี้ยก็เลยมา support ที่เกาหลีเลย สู้ๆนะ Treasure ออกเพลงมาเยอะๆถุงเท้าแต่ว่าเห็นว่ามันน่ารักมากเป็นสีแบบ สองสี แต่เพิ่งรู้มันเป็นของ Treasure เหมือนกันเนี่ยเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแบบ My Treasure เงี้ยแต่มันน่ารักมากแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือตอนแรกนึกว่าอกหักเราซื้อลูลูใช่ปะแต่เราอยากได้ตัวเล็กแต่ลูลูตัวเล็กหมดนะคะก็เลยงั้นเป็นตัวใหญ่ไปเลยละกันแบบนิ่มมาก เอาไปก่อนที่บ้านอุ้มขึ้นเครื่องไปเลยให้เขารู้กันไปเลยว่าเราชอบ Treasure ว่าฮารุโตะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก็เอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อเราถ่ายให้ดูนะคะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่กันที่ทางไปฮันกังนะแล้วนี่แวะซื้อน้ำแล้วคือเอิร์ธมาซื้ออันนี้มาวันก่อนที่ร้านบัตเตอร์นะคะ จริงๆมันเอาไว้ใส่ขวดพวกเบียร์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่เนี้ยเอามาใส่นี้แล้วน่ารักเป็นพ็อปถ่ายรูปแล้วก็ซื้อเค้กมาด้วย เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เป็นแบบแซงครีมไตกี้เค้กนะคะ เราจะไปนั่ง happy birthday กันสองคนเพราะว่าเราเกิดเดือนเดียวกันเย้
แล้วใกล้กันด้วยนะ
ใกล้กันใกล้กันไป ภูริศไปซื้อเสื่อมากลิน คือซื้อเลยใช่ปะโนเช่า
เลย 7,700
วันเนาะ อ๋อจริงเหรอ
เจ็ด 7,700
7,700ก็ประมาณ 200กว่าบาท
ใช่
แต่ว่าวันนี้เหมือนกับแบบลมมันก็จะแรงอะแต่ว่าไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะจริงชิลมาก ถ้านั่งใกล้น้ำอะบอกเลยว่ามันอาจจะมีกลิ่นนิดนึง กลิ่นน้ำแบบโอ้ my god อยู่นะ ชิลเนาะคนก็มาเต็มเลยมีน้องหมาเดินด้วย แล้วก็นี่คือของของเรากำลังจะจัดเซตโตะอยู่
ลมแรงมากเลย
น
โอ้ยลินต้องมานั่งฝั่งีนี้แล้ว
่คือเค้กคอนเทนต์ที่เราซื้อมาจำมีดา
ฉันขอแก้คอนเทนต์ได้ปะ
อะไรอ่ะ
ฉันขอแก้เอา
อะไร
อุ้ยขน
อันนี้
ใบไม้บงอะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันเป็นแบบ
ใบไม้บงวะ
เอานี้ออกเหอะอันเนี้ย
ใบไม้ทิ้งเอานี้ออกด้วยเนี่ย
ยี่ห้อร้านเหรอ
เย้ ไม่ต้องเป่าเทียนดับแล้ว
ดับแล้ว
ลมแรง
กินเค้ก
หนาวเนี่ย อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวไป
ไม่กินแล้ว งดเหล้ามาประมาณ6 เดือนแล้ว
ทำไมอะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มเมื่อเราหนีมาจากฮันกังเพราะว่าหนาวแบบคืออยู่เฉยๆก็ไม่ได้หนาวมากนะ แต่ว่าลมมันแรงมากแล้วคือเต็นท์เตินปิวเสื่อปิวหมดนะคะแล้วก็คือมันวุ่นวายมากเลยแต่คนเยอะมากๆยิ่งหนาวยิ่งคนเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนอยู่สวนเบญ ผมเผ้าก็คือหูกระเซิงหมดเลยเนี่ยก็คือเพิ่งหวีใหม่ เดี๋ยวจะเอาไปหาอะไรกินเหมือนเดิม ก็ปิด vlog วันนี้ไว้ก่อนนะคะ วันที่3เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ bye bye อันยู วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่สี่
วันเรามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
วันที่สี่วันที่สี่
วันที่4ของการมาเกาหลีนะทุกคนวันนี้ก็คือ เยลีนจะหนีเราไปฉีดหน้าเฉยเลย
เตรียมตัวฉีดนั่นแหละ
ไปฉีดด้วย
ก็กำลังจะไปหาอะไรกินนะคะ แล้วก็ไปอันกุกวันนี้จะไปอันกุก
ไปกุกเลยพุ่งไปเลย
อันกุกอันใจนะคะ เดี๋ยวจะพุ่งไปเลยนะคะ จิกจี ทุกคนเรามาที่ร้านออนเนียนนะคะออนเนียนน่ารักกรุบกริบกอยเหมียวเอยกอยใจเหมียวเอยกรุบ น่ากินมาก เราเลือกมา4อย่าง เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดู ต่อคิวเยอะมาก วัง เพลงก็เหมือนใส่ BGM ใน YouTube เลย อันนี้นะคะชื่อ Double Choco แล้วก็อันนั้นเป็นพายเหมือนสตรอเบอรี่แล้วก็อันนู้นอะไร Chestnut Hazelnut ของเอมี่เป็น ice choco นะคะ อันนี้เป็นวานิลาลาเต้แล้วก็ไอซ์อเมริกาโน่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม แต่หน้าตาน่ากินมาก คนก็เยอะมากเช่นกัน แต่ว่าเขาถอดแมสกันก็เลยไม่อยากถ่ายให้ติดหน้านะคะขี้เกียจเซ็นเซอร์ ชิมก่อนช็อกโกแลต แต่ว่าช็อกโกแลตดูจางแบบ
ทานเลยปะ
เราจะชิมช็อกโกแลตกับหมูดูช็อกโกแลตดิมันจะมีความละลายของช็อกโกแลตเห็นไหม เนี่ยเหมือนเขาแช่ตู้เย็นไว้ อุ้ยมันเป็นแผ่นเนี้ยข้างบนเป็นผงนะระวังติดคอ ช็อกโกแลตมันจะมีความ มูสนิดนึง อะไรไม่รู้ ไม่แปลกๆ 딸기 อ๋อ 밑에 딸기잼 โอเค ก็เหลือสภาพประมาณนี้นะคะทุกคน จะบอกให้ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะ พวกขนมรสชาติมันก็เหมือนเดิมอะเหมือนมากินคราวที่แล้วก็ไม่ได้บอกว่าอร่อยขนาดแบบ amazing ช็อกโก้ก็จะแบบรสชาติก็นั่นแหละ ว่าแปลกๆนิดนึง แล้ววานิลาลาเต้เป็นไง อร่อยใช่ปะที่เนี่ยวานิลาลาเต้อร่อย แต่ว่าที่กรุงเทพอะวานิลาลาเต้คือหลุดธีมสุดๆ เหมือนนมผง เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อค่ะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ ตรงโซล museum ตรงนี้นะคะ ก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็นแบบคาเฟ่ต่างๆ กำแพงในแบบซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีคาเฟ่เยอะมาก ก็จะมีของ handmade ที่แบบน่ารักมากๆ ก็คาเฟ่เยอะมาก นี่เขาก็จะไปซื้อกาแฟให้ได้ปะถ้าทุกคนมาช่วงเนี้ยคือกุหลาบอ่ะ มันก็จะมีตามทางอย่างนี้ตลอดเลยเว้ย ก็จะเป็นกุหลาบแบบ สวยจริงๆเนี่ยคือกุหลาบจริงๆทุกคน สวยมากๆ ถ่ายรูปแล้วขึ้นมาก เนี่ยดูดีเวลาแบบหน้าเราอยู่กับสีกุหลาบอะไรเงี้ย หน้าเราก็จะแบบ ว่ากุหลาบเวลามาอยู่กับหน้าเราหน้ามันจะขาว เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นกำแพงแบบนี้ค่ะ ตึกกาบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบชิลๆเนี่ยไอ้พวกตอกพวกเนี้ยก็จะมีคาเฟ่แต่ว่านี่มันเป็นบ้านคนนะมันเป็นบ้านคนจริงๆนะคะแบบมีคนอยู่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรเสียงดังด้วยเพราะว่าที่เนี่ยเขามีคนอยู่อาศัย ดังนั้นเราจะไม่อยากรบกวนเขานะคะมันจะมีโซนคาเฟ่อะไรอันนั้นเสียงดังได้นิดหน่อยเขาจะรักษาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก๋ๆทุกคนได้ร้านถูกใจเอิร์ธแล้วมันเป็น Toy Story Oh my god ข้างบนเดี๋ยวพาเขาไปดู Decoration น่ารักมาก 진짜 예뻐요. 귀여워 ซื้อไปสักอันไหมน่ารักจังเลยอ่ะ โอเคทุกคนเราก็อยู่ในซอยที่มันแบบมีคาเฟ่เยอะๆแล้ว
บลูโบเท
แต่ว่าหิวข้าวจังเลยโอ้ก่อสร้างเยอะมากที่เนี่ย ทุกคน New Balance นี้ก็คือสาขานี้น่ารักมากข้างในก็มี New Balance จริงๆนะคะ เรากำลังเดินกลับแล้วนะคะมันก็ส่วนมากก็มีทางกลับทางเดียวอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบเดินย้อนไปย้อนมา เดินชิลๆแต่ก่อนก็จะมีคนมายืนร้องเพลงเปิดหมวกอะไรเงี้ยก็คือเฮฮาปาร์ตี้
ตอนนี้ก็เป็นป้ายเลือกตั้งแทนป้ายเลือกตั้งหกเกต
ไปเลือกตั้งช่วงนี้เขาก็เลือกตั้งนะเขาดูแบบมีอารยะ นี่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บาสกินล็อบบินนะคะทุกคน คือเราอยากกินไอติมมากแล้วก็เมื่อยมากจะตาย เขาจะใช้ตู้กดสั่งนะ แล้วก็ถ้าจะจ่ายเงินสดต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็เนี่ยมีเมนูพิเศษ ช่วงนี้จะเป็นโปเกมอนหมดเลย โคตรน่ารัก อันนี้เป็นสาขาการูซูกิลนะคะ เราก็มาถึงการูซูกิลแล้ว ก็คือใหญ่มากทุกคนใหญ่มากอ่ะนี่กำปั้นเรา ใหญ่เท่ากำปั้นเลย อันเนี้ยรสพิกาจูนะคะ จะเป็นรส banana choc chip อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีกินกับพิทาชิโอนะ อันนี้เป็นรสโกบุกินะคะ เป็นไอตัวเต่าของเรื่องโปเกมอนอะแล้วก็อีกอันหนึงเป็น Shooting Star ที่จะมีแปะแปะแปะ เริ่มจากปิกาจูก่อนเลย ลูกใหญ่มาก
เหมือนไอติมตาม สวนสนุกอ่ะ
แต่ว่าไอตัวเนี้ยปอแปะนะ
อืม
เห็นเกล็ดแดงๆปะปอแปะ
อร่อย
ลินทำผมให้สวยทุกวันเลย เหมือนเข้าร้านทำผมทุกวันอะ พิซาชิโอคือที่สุด I love พิซาชิโอค่ะ สองรสนี้ให้ เหลืองฟ้านี่คือที่สุดละ
รสชาติอื่นเนาะ
แล้วชิมคาบุกิเป็นโซดาค่ะ เลมอนโซดา เป็นเลมอนโซดาที่ เลมอนเหมือนไอติมเขียวๆ lemon ball อะแต่จะอ่อนกว่าแล้วก็ดูผู้ดีกว่า Shooting Star จะเป็นเปรี้ยวๆสลับสลับอะ ทุกคนกาโลสกิลนะคะ เรามาถึงแล้ว ก็เมื่อกี้แวะกินไอติมใช่ไหม ก็เลยเดินออกมาหานู่นหานี่ทำนะคะ ระหว่างรอเดินเล่นกันคือร้านเจ๊งไปค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เริ่ม comeback กันแล้วแหละ ก็คือเหมือนกับช่วงนี้เขาก็จะก่อสร้างเยอะนะคะ เหมือนสยามร้อนเราก็คือใช้เวลาเนี่ยที่ยังปิดประเทศหรือว่ายังคนไม่มาเยอะเนี่ย ก็พัฒนานู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ แต่ว่าชิลมากเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่แมสก็ได้อะ พอเข้าร้านก็ต้องใส่แมสนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเดินดูนู่นดูนี่ก่อนอะไรพิเศษเดี๋ยวถ่ายดูนะ MCM ก็ไปหมดแล้วนะคะ ก็ดีว่าแบรนด์มัน นั่นแหละประมาณนั้น แต่ว่ามี Flat Coffee <laughs> ที่นี่ก็ไม่มีร้านเครื่องสำอางแล้ว ยกเว้น 3CE ไม่ก็ ไม่มีที่ไปแล้วอะ ร้านนี้ก็โอเคนะ ร้านพวกนี้ยังอยู่นะคะ อีพิซซ่าเนี่ยยังอยู่ นี่ทุกคนมีมากิน짬뽕 탕수육 짜장면 만두튀김 อ่ะร้านนี้อร่อยมากแต่ว่ามาถ่าย vlog ทุกครั้งที่มาก็ถ่ายไปแล้วอะร้านเนี้ยฮ่องกงสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าถ่ายติดหน้าคนอื่น นี่ชื่อร้านอยู่นี่นะ อยู่ตรงกาลูซูกีเลยอร่อยมากมากินมากิน แน่แน่ น้องลายกับน้องทรูดนั่นไงรู้ๆนั่งอยู่บนหลอดไฟ ไปกันเถอะเราจะซื้อประมาณ10ตัวเราเล่นเราเล่นเราเล่นไปไปเข้าไปกัน ตอนนี้กลับมาที่ฮงแดแล้วนะคะ คนเยอะมาก รู้ 다녀왔습니다 กลับมาห้องแล้วค่ะทุกคนได้นงนี่นงนี่นง ก็คือว่าจะมาปิด vlog เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็พักผ่อนแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์คืนวันศุกร์เขาก็เที่ยวกันไงมีเหรอจะเหลือเหรอ ใช่ไหมภูริศ ภูริศ ใช่ใช่พูดว่าใช่ใช่ นั่นแหละ งั้นมี่ขอปิด vlog วันนี้ไว้เท่านี้นะคะ ปุยปุย อันนู Good morning วันนี้วันอะไรไม่รู้ แต่ว่าเรากำลังจะออกไปหาคาเฟ่กินกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เราก็จะออกไปหากาแฟกินกันก่อนแล้วค่อยหาข้าวกิน แต่ก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากมาย เพราะตอนเย็นก็จะกลับมาเล่นที่ฮงแด เอาไว้เจอกันนะคะ
มันเป็นสายสีดำ
เนี่ยเอาไปอย่างเงี้ยโซ่
มันจะไม่คิ้วไปใช่ปะ
น่ารัก อันนี้คือแบบสำรองแบบเสียวก้น น่ารักเนาะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ คาเฟ่วันนี้ไปกินที่ ตรงนี้เรียกยอนนำดงหรือฮันนัมดงนะ
ยอนนำดก
ยอนนำดงค่ะ ว่าที่นี่มีคาเฟ่ที่เอิร์ธอยากมา แต่ก็ไม่รู้คาเฟ่อะไรเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่กูอยากมา
เอา ถึงแล้วคาเฟ่ที่เอิร์ธอยากมาค่ะ ชื่อ Antique Coffee ว้าว ว้าวเซล เย่เย่เย่มาเนี้ยฮะ ขนมอันนี้คือที่เห็นคือเนยนะคุณเนยก้อน 먹어보겠습니다 ครัวซองรส coconut butter sweetie ultra ฟ้า เนย อันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อร่อยอยู่แล้วถ้าเป็นเลย
อันนี้กูด โอ้ย เนยมันสุดยอด
ทำไมกำมะหยี่
ตรงเนยอร่อยมาก ตรงเนยมันแบบ
ไอ้เหี้ยนี้อร่อย
เนยมันแบบ
อร่อย
มันแน่นมากเนยอ่ะ
รู้สึกถึงความอ้วนแต่อร่อย
เคี้ยวเนยเป็นก้อนเลยอ่ะ แต่เนยมันหวานนะงงมากเนยที่อะไรมัน เนาะ coconut อร่อยเนาะ จริงทุกคน coconut อร่อยมาก แต่ว่าต้องแบ่งกันกิน เพราะว่าเนยมันแบบทั้งก้อนเลยอะ ใช่แล้วก็ต้องสั่งกาแฟกินด้วยนะ ไม่งั้นตุย แต่เขามีน้ำเปล่าให้จริงเขามีน้ำเปล่าให้กดฟรีนะ กินเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปกินข้าวกันค่ะ เราจะไปกินอะไรนะ มาลาท
หมาล่าทางหมาล่าอะไรนะ
มันเป็นมาลาบุฟเฟ่ต์เลยเหรอ
บุฟเฟ่หมาล่า
ไปดิ ทุกคนจะมากินชาบูหม่าล่า แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ด้วยนะคะที่ยงแดอร่อยไหม ซอสพวกนี้ก็คือผสมมั่วซั่วตัวเหลง แต่จริงๆเขามีสูตรให้นะทุกคน นี่เนื้อ หมู อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อหมู อันนี้เนื้อแกะ น่ากินมากทุกคนแล้วอร่อยมาก
เขาทำแบบไม่จริงปะ
เหมือนในรูปเลย ร้านชื่อว่า อันนี้ไม่ใช่ชื่อร้านนี้
พวกกวนอะไร
ฮอกว
พอนี้ได้ปะ
อ๋อฮอกวนาลา
ยอยดังอยู่นี้ยอยดูอยู่นี้บอกแล้วว่าอยู่ตรงกลาง
ทุกคนเราถึงห้างฮยอนแดแล้วนะคะฮยอนแด백화점 도착했แต่ว่าก็คือไม่รู้จะเดินจากตรงไหนก่อนนะ จึงแงว เข้ามาแล้วค่ะทุกคนมีขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้ว อยู่โตจักรสนิทนะตื่นเต้นไหม
ผู้ชายไป
ถึงสยามพารากอนแล้วค่ะ ไปเร็ว ถึงสยามพารากอนแล้วเอ้ยถึงไอคอนสยาม
ขึ้นไหม
อันนี้คือชั้น สองป่ะชั้นสองว่าชั้นหนึ่งจะเป็นพวกเครื่องสำอางแล้วก็แบรนด์เนมชั้นสองก็แบรนด์เนมเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆปนๆเคนโซ คือคนมันเยอะมาก ไม่ไหว วันเสาร์ด้วยเนาะคนเยอะเยอะ ยี่ชอบมากเฟอร์นิเจอร์รุ่นนี้ ชั้นนี้เป็นชั้นเฟอร์นิเจอร์นะคะเขาจะมีร้องเพลงไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นแบบ นั่งๆกินๆอ่ะ
บอกให้นะเพราะว่าเดินอย่างเดียวซื้ออะไรไม่ได้
โอ้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะทุกคนประมาณนี้ข้างบนก็นั่ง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  ซื้ออะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเหมือนไทยเลย ทุกคนมาดูรองเท้าน่ารักมากมันนิ่มมากจะให้ดูความดึงของรองเท้านะทุกคนเห็นนะ แต่มันเหลือคู่เดียวสีขาวเหลือคู่เดียวสีอื่นก็หมดตะเกียว นิ่มมาก โดนมาแล้วคู่สุดท้ายนะคะ60,000กว่าวอนอันนี้คือที่ชินเซเกนะคือเราออกมาจากฮยอนเด백화점นะคะแล้วก็มาที่นี่เลยคือมันแบบว่าฮยอนเดมันไม่มีอะไรจริงๆอะที่นี่ก็คือมีอันนี้ที่ตั้งใจมาซื้อมากๆนะอัมโบร
ยังไงคะ
ทุกคนดูผู้หญิงดิโคตรจะผู้หญิงเลยอะ
กูไม่เข้าใจตั้งแต่มันแต่งหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัวแล้วค่อยมาแปรงฟันนะอี
นี่นะทุกคนก็ขอปิด vlog ไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวจะรีบตัดแล้วก็รีบลงให้นะทุกคนไว้มาเที่ยวเกาหลีกันเยอะๆเพราะว่า
ปิดแคมเปญเลยเหรอ
รีบอ่ะ
ขี้เกียจถ่ายแล้วนะคะขอเป็นวันช้อปปิ้ง2วันสุดท้ายก็ช้อปปิ้งก่อนนะ เอาไว้ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมีภาพผนวกให้ท้ายคลิปแล้วกัน bye bye ทุกคน bye bye
โอ้ยเดินเท้าอยู่